มีข่าวดีของลูกหนี้ Non-Bank นะครับที่จะได้เข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วย หลังจากครม.อนุมัติให้ขยายโครงการนะครับ มี สอง มาตรการคล้ายกับเฟสแรกนะครับ ก็คือ หนึ่ง จ่ายตรงคงทรัพย์นะครับคุณผู้ชมสินเชื่อรถยนต์ไม่เกิน แปดแสน สินเชื่อจักรยานยนต์ไม่เกิน ห้าหมื่น สินเชื่อส่วนบุคคลวงเงินรวมอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท อันนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเจ้าหนี้แต่ละแห่ง ต่อมาก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลครับวงเงินไม่เกิน สองหมื่น บาท และสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท เป็นหนี้ค้างชำระณวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาตรการนี้จะลดภาระการจ่ายหนี้ สาม ปีนะครับ เงินต้นจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือจ่ายแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และดอกเบี้ยครับจ่าย ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็จะลักษณะคล้ายกับเฟสแรกนะครับ ถ้าคุณทำตามเงื่อนไขได้ยกดอกเบี้ยให้เลยครับ แต่ว่าก็มีเงื่อนไขนะครับ ก็คือลูกหนี้ที่เข้ามาตรการนี้จะก่อหนี้ใหม่ในช่วง สิบสอง เดือนแรกไม่ได้นะครับ และชื่อก็จะขึ้นเครดิตบูโรด้วย อันนี้คือมาตรการที่หนึ่งนะครับ จ่ายตรงคงทรัพย์ มาดูอีกหนึ่งมาตรการครับ ก็คือมาตรการจ่ายปิดจบนะครับ ลูกหนี้บุคคลธรรมดาที่เป็นหนี้เสียยอดหนี้คงค้างไม่เกิน ห้าพัน บาท จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้ปิดจบหนี้ได้เลยครับ สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช คุณสู้ สมัครได้ถึง สามสิบ เมษายนนี้ รวมถึงเฟสแรกนะครับ ที่จากเดิมเนี่ยจะปิดรับสมัคร ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็ขยายเวลาไปถึงเดือนเมษายนเช่นเดียวกันนะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีมติให้ความเห็นชอบ มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยของผู้ประกอบการธุรกิจการเงิน ซึ่งไม่ใช่สถาบันการเงินหรือ Non-Bank นะครับ ภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วย และหลักเกณฑ์เงื่อนไขและกระบวนการเบิกจ่ายโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับผู้ประกอบธุรกิจ Non-Bank ของธนาคารออมสิน ตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะครับ โดยธนาคารออมสินจะจัดซอฟท์โลนวงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทให้ Non-Bank ไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาทต่อราย อัตราดอกเบี้ยในโครงการ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งเป็นการใช้เงินจากรายได้ของออมสินนะครับ ไม่กระทบภาระงบประมาณแผ่นดินครับ
กระบวนการก็จะไปผ่านของ soft loan ของออมสินนะครับ โดยที่รัฐบาลให้ Non-Bank เนี่ยสามารถขอ soft loan ออมสินได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นอัตราที่ต่ำมาก แล้วก็ช่วยในเรื่องของภาระของ Non-Bank นะครับ Non-Bank ถ้าช่วยลูกหนี้มากเท่าไหร่ก็สามารถขอ soft loan ได้มากเท่านั้นนะครับ เป็นเป็นเป็นสัดส่วนกันนะครับ ก็เป็นการกระตุ้นให้ Non-Bank สามารถช่วยพี่น้องประชาชนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เข้าไปช่วยให้ครบวงจร ให้เข้าไปครบทั้งสเปกตรัมทั้งทั้งทั้ง landscape